สบายดีทุกคนวันนี้ก็ไมาอยู่ในสุดแม่บ้านเป็นแม่บ้านจักหนึ่งมือก่อน <laughs> แหวาอยากได้งานแม่บ้านเนาะามนี้มีกันทั้งสีงานเลยมีทั้งงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุและผีเลี้ยงน่องเมนี้มีสีงานมาฟังกันเลยว่ามีงานยังแหนเนาะงานที่หนึ่งค่ะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทำงานนะอยู่ซ้าสามและงานที่สองเป็นงานผีเลี้ยงน้องเงินเดือนหนึ่งหมื่นสามพันบาทสถานที่ทำงานอยู่นครอินงานที่สามอ่ะเป็นงานแม่บ้านผีเลี้ยงน้องสถานที่ทำงานอยู่พัทยากลางและ ที่สเป็นงานสุดท้ายเนาะงานดูแลผู้สูงอายุเงื่อนเดื่อนหนึ่งหาบาทสถานที่ทาง,งานอยู่นุนถับบุรีสําหรับใครที่อยากได้งานในสีงานนี้อย่าลืมเขามากอ,อกใบสมัครกันเด้อเหมือนนี่มีสีงานเลยเขามากอ,อกใบสมัครได้เนาะถ้าผู้ได้บัเลือกงานก็ได้งานไว้แต่ถ้าผู้ได้ที่เลือกงานกับศิษ่์สาวเนี่ย,ยทุกคนเขามากอ,อกใบสมัครกันโลดเนาะศูนอยู่จะลั่นสนิทวง82ดสถับหนึ่งสำหรับมันนี้สบายดีทุกคน